สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันที่ เก้า กันยายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาเล่าข่าวนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เกี่ยวกับรายงานสภาพอากาศนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะ ในภาคเหนือนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และก็ภาคใต้ค่ะ ก็ขอให้ประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวนะคะ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมนะคะ ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนะคะ มีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงนะคะ สองถึงสาม เมตรค่ะ แล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็เรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันก็ควรงดออกจากฝั่งนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านทางภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันทางภาคใต้และก็อ่าวไทยนะคะ มีกำลังแรงค่ะ อันหนึ่งพายุโซนร้อนโกนเซินนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำลงอ่าวตังเกียนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ จนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ทางภาคเหนือนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และก็ตากนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเลยนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนครนะคะ กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และก็อำนาจเจริญค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ลมแปรปรวนนะคะ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ บริเวณภาคกลางนะคะจะมีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะคะนครปฐมกาญจนบุรีและก็ราชบุรีค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะลมแปรปรวนนะคะความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะคะประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะห่างจากบริเวณชายฝั่งนะคะก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และก็ตรังค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลก็มีคลื่นสูงนะคะ สองถึงสาม เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ บริเวณประเทศไทยนะคะ ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะ ในทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกค่ะรวมถึงภาคใต้ด้วยนะคะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ บริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบฉับพลันนะคะ น้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนะคะ ก็มีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยเฉพาะทะเลอันดามันนะคะ มีคลื่นสูงนะคะ สองถึงสาม เมตร แล้วก็บริเวณทะเลอ่าวไทยตอนบนนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะ ที่ต้องการเดินเรือนะคะ ช่วงนี้ก็งดการเดินเรือนะคะ หรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ บริเวณทะเลอันดามันนะคะ ควรงดการออกเดินเรือช่วงวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านทางภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันทางภาคใต้นะคะ และก็อ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะ อันหนึ่งพายุโซนร้อนโกนเซินนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำลงอ่าวตังเกียในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ข้อควรระวังนะคะในช่วงนี้นะคะ ในวันที่ แปดถึงสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ในเขตทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางภาคตะวันออก ภาคกลาง และก็ภาคใต้ค่ะ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และก็ฝนตกหนักสะสมนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ส่วนชาวเรือชาวประมงนะคะ บริเวณทะเลอันดามันนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และก็เรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันควรงดการออกจากฝั่งนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ออกประกาศณวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ นั่นก็เป็นข่าวสารนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศแปรปรวนนะคะ เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ย่างจะเข้าฤดูหนาว ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ด้วยนะคะ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ยังไงก็ดูแลสุขภาพไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ